สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาวิเคราะห์ออเดอร์นะครับจุดเข้าของกราฟเส้นนะครับ จุดเข้าของกราฟเส้นนะฮะหลักๆผมก็จะดูพวกแนวรับแนวต้านนะครับแล้ว ก็ดูลักษณะการวิ่งของ กราฟนะครับ กราฟเส้นก็ จะดูพวก ไส้พวกอะไรพวกนี้ จะต่างจาก กราฟแท่งนะครับกราฟแท่งเราจะเห็นพวกไส้พวกอะไรพวกนี้เยอะนะครับแต่กราฟแท่งกราฟเส้นนะครับ เราจะไม่เห็นไส้นะครับพวกนี้ก็คือที่ขึ้นไปคือจะเป็น เนื้อเทียนนะครับเป็นเนื้อเทียนที่ขึ้นไปปิดไปอะไรพวกนี้นะครับ คือเราถ้าเราขยายใหญ่นะฮะเราก็จะเห็นมันเป็น จะทะลุขึ้นไปอีกอันนั้นก็คือเป็นไส้ของ กราฟเส้นนะครับ อย่างจุดนี้นะครับ เราก็มองนะครับกราฟที่มันวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาชนนะครับ เนี่ยวิ่งขึ้นมาชนแล้วก็ โดนแรงขายกดลงมานะขึ้นไปชนก็โดนแรงขายกดลงมานะครับจุดพวกนี้ก็คือเป็นการบอกว่าตรงนี้นะครับมัน มีพวกมันบอกว่าตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับมันมีบอกแนวต้านอยู่นะครับ นะพอกราฟมันเด้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ นะผมก็เลยกดลงตรงจุดนี้นะครับ นะ คือเราก็ต้องดูพวกแนวรับแนวต้านพวกนี้นะครับกราฟเส้นพวกนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นแนวรับไปนะครับเป็นแนวรับไปพวกนี้ก็เป็นแนวรับไปนะครับ นะ พวกนี้ก็จะเป็นแนวรับไปนะครับในของกราฟเส้นครับ คือเราจะเช็คพวกแนวรับแนวต้านง่ายนะครับง่ายกว่า ของแท่งเทียนครับแท่งเทียนบางทีบางคนคนใหม่ๆครับ ดูบางทีเห็นมีไส้มีอะไรเยอะก็จะดูไม่ออกนะครับแต่ถ้ามาดูกราฟเส้นก็จะง่ายขึ้นนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับถ้ามองอย่างนี้ก็เราจะไม่รู้ว่ามีแนวต้านอยู่จุดไหนนะครับแต่นี้คือถ้าเราซูมไปไกลๆนะเราก็จะเห็นว่ามันมีแนวถัดไปอยู่นะครับเป็นแนวต้านถัดไปอยู่ ที่กราฟมันวิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาชนนะครับวิ่งขึ้นมาชนแล้วก็มีแรงขายกดลงมานะครับ พอย่อขึ้นไปทีนึงผมก็เลยเปิดลงนะครับ อย่างนี้นะครับมันก็จะกลับตัวลงมานะครับแต่ถ้า ใครไม่อยากเข้าแบบชนแนวต้านแล้วกดเลยนะครับก็อาจจะคอยให้มัน break trend ก่อนก็ได้อย่างนี้นะครับ break trend จุดนี้ นะครับ เนี่ย break trend ลงมาจุดนี้แล้วก็คอยให้กราฟย่อขึ้นไปแล้วก็กดลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะมองลงแบบนี้เอานะครับคือเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะคอยกดลงอย่างนี้นะครับแต่ถ้าขึ้นไปชนเลยแล้วก็กดลงเลยนะครับ มันมีโอกาสที่กราฟอาจจะขึ้นไปต่อได้นะครับถ้าแรงซื้อมันยังเยอะอยู่นะครับก็อาจจะขึ้นไปต่อแล้วก็ค่อยลงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาปลอดภัยก็คืออาจจะคอยให้มัน break trend ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame ไหนนะครับก็ การตีเทรนใช้เทรนอะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้สามารถเข้าหาจุดเข้าออเดอร์ได้นะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับกราฟขึ้นมานะครับ กราฟขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ผ่านขึ้นไปไม่ได้เนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านก็ มีแรงขายกดลงมานะจุดนี้เนี่ยผมก็เลยกดลงนะเนี่ยมันก็มีแนวต้านถัดไปนะครับที่เรามองไม่เห็นนะถ้าเราอยากจะเห็นเราก็อาจจะ ขยายให้กว้างขึ้นให้เห็นแบบ time frame ที่มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ที่ผมเทรดอยู่อันนี้ จะเป็น 2M หรือ 5M อย่างนี้ครับมันก็จะเป็น time frame ที่เล็กนะครับมันก็อาจจะไวหน่อยกราฟวิ่งไวหน่อยนะครับแต่ที่ผมเทรดคือผมดูทรงของกราฟนะครับที่กราฟมันวิ่งอยู่นะครับ การที่ดูทรงของกราฟเนี่ย มือใหม่ก็อาจจะดูไม่ออกนะครับแต่ถ้าเรา นั่งฝึกแล้วก็นั่งมองบ่อยๆนะครับเราก็จะคุ้นชินจะคุ้นเคยกับการมองกราฟนะครับว่า กราฟมันวิ่งแบบไหนที่มันจะลงนะครับแบบไหนที่มันจะขึ้นต่ออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์ในการเทรดของเรานะครับ แบบนี้ก็จะเห็นเป็น sideway ชัดเจนนะครับคือ ถ้าเราเห็น sideway ชัดเจนอย่างนี้ครับเราก็คอยเล่นตามแนวรับแนวต้านไปนะอย่างนี้นะครับก็คือตีกรอบของ sideway เห็นว่ามันขึ้นไปชนแนวต้านอย่างนี้มันก็ลงมาชนแนวรับก็เด้งขึ้นไป นะ อย่างนี้ถ้าเราเห็นว่ามันเป็น sideway ชัดเจนอย่างนี้เราก็เล่นตามกรอบของ sideway เลยนะครับเวลาที่กราฟมันขึ้นไปชนแนวต้านอย่างนี้ เราก็เปิดลงนะครับลงไปชนแนวรับเนี่ยเราก็เปิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะไม่ยากนะครับก็คือ หาที่กราฟมันวิ่งตามกรอบของ sideway ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับก็คือจะเป็น time frame เล็กมันก็จะไวหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดแบบเล่น time frame เล็กนะที่มันไวมากๆก็อาจจะดู time frame ที่มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็น time frame 15 หรือ 30พวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ time frame ยิ่งเล็กลงนั้นนะครับมันก็จะวิ่งไวนะครับกราฟก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จุดพวกนี้นะครับในอดีตก็คือบอกว่าเป็นแนวต้านอยู่นะครับ เนี่ยเราก็คอยให้กราฟขึ้นมาชนแนวต้านอย่างนี้นะเราก็เปิด sell ลงมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเรามองเห็นเป็นแนวต้านชัดๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่เห็นแนวต้านเลยเนี่ยมันก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมีประสบการณ์เยอะก็อาจจะ กด sell ลงได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องดูการวิ่งของกราฟด้วยนะครับดูแรงการวิ่งของกราฟว่าแบบไหนที่มันจะลงแบบไหนที่มันจะไปต่ออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ สังเกตให้เราไปสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะครับในการเล่นนะครับ ยิ่งเราอยู่กับกราฟบ่อยกราฟเยอะนะครับ เราก็จะคุ้นชินกับการมองกราฟนะครับมันจะมองกราฟได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ นะกราฟ เบรกแนวต้านนี้นะครับเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนนะครับ ชนแนวต้านข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับอย่างนี้ผมก็เปิด sell ลงมาอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะถนัดในการ เล่นลงนะครับ นะผมก็จะเลยจะมีแต่ออเดอร์ sell ลงมาเยอะนะครับ คือ ผมมอง รูปกราฟพวกนี้นะครับมองเป็นรูปภูเขาเนี่ยนะครับ รูปเป็นรูปภูเขาเนี่ยผมก็เลยพยายามไปเล่นในจุด ตามยอดของภูเขานะครับอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าใครแบบถนัดเล่นเปิดขึ้นก็ได้นะครับอาจจะคอยมองข้างล่างนะครับแต่ผมจะถนัดในการมองข้างบนมากกว่าอย่างนี้นะครับผมก็เลย มีแต่ออเดอร์ sell ซะเยอะนะครับน้อยที่จะมีออเดอร์ เปิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะว่าเราถนัดแบบไหนนะครับเราก็ลองไปเลือกดูครับ เลือกในแบบที่เราถนัดนะครับแบบที่เราฝึกนะครับ คือกราฟเส้นมันก็จะง่ายอีกแบบหนึ่งก็คือ เราไม่ต้องไปดูพวกไส้พวกอะไรมันเยอะนะครับไม่เหมือนกับแท่งเทียนครับถ้าแท่งเทียนเนี่ยมันจะมีไส้มีอะไรเยอะ บางคนก็อาจจะงงเอ๊ะ เราจะดูแนวที่แนวเนื้อหรือแนวไส้ดีอะไรแบบนี้ดีนะครับแต่กราฟเส้นมันก็จะตัดพวกไส้พวกอะไรออกไปนะครับมันก็จะเคลียร์ไปบางจุดอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นแต่เฉพาะ แนวเนื้อนะครับที่แท่งเทียนมันปิดอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ นะลองไปฝึกดูนะครับ อย่างนี้นะครับกราฟวิ่งขึ้นมาเหมือนกันครับวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ยมันเบรกพวกนี้ขึ้นไปเบรกพวกนี้ขึ้นไปนะครับแต่การวิ่งขึ้นไปสูงๆเนี่ยนะครับเนี่ย มันมีแนวต้านอยู่ข้างบนเนี่ยผมก็เลยเปิด sell ข้างบนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ประสบการณ์ของเรานะครับอยู่ยิ่งเราอยู่กับกราฟบ่อย เราเทรดเยอะนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะการวิ่งของกราฟว่าแบบไหนที่มันจะลงแบบไหนที่มันจะไปต่อพวกนี้นะครับลองไปสังเกตดูนะครับ แต่ถ้าอยากเรียนรู้แบบละเอียดนะครับผมก็จะมีคอร์สสอนอยู่นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผมก็จะมีสอนทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับ เนี่ยบางครั้งที่เราขี้เกียจดูแบบไล่แนวในแท่งเทียนนะครับเยอะๆอย่างเนี้ย ผมก็จะ มาเทรดกราฟเส้นนะครับคือกราฟเส้นมันก็จะตัดพวกไส้พวกอะไรออกไปนะครับผมก็อาจจะนั่งดูส่งกราฟส่งอะไรพวกนี้แทนนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปเพ่งกับแนวเยอะนะครับแนวของแท่งเทียนเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นในกรอบของ sideway นะครับเนี่ย เวลาที่มันขึ้นไปชนกรอบข้างบนมันก็จะลงมาเวลาที่มันลงมาชนกรอบข้างล่างก็จะขึ้นไปนะครับอย่างเนี้ย นะครับ เนี่ยเราก็จะเล่นในกรอบของ sideway ได้นะครับ อันนี้ใน time frame ของกราฟเส้นนะครับเนี่ยนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคนใหม่ๆนะครับ ก็ ผมว่ากราฟเส้นมันก็จะง่ายกว่าแท่งเทียนนะครับสำหรับคนใหม่ นะครับ คือมันจะเข้าใจได้ไวกว่านะครับ บางทีแท่งเทียนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของมันเยอะนะครับ บางคนก็จะต้องดูพวก แท่งกลืนกินแท่งอะไรต่างๆ หลายๆอย่างนะครับ แต่กราฟเส้นมันก็ จะไม่มีพวกนั้นนะครับ มันก็จะตัดออกไปนะครับ นะมันก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยจุดนี้ขึ้นมาชนแนวต้านเหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ ขึ้นมาชนแนวต้านผมก็เปิด sell ลงมานะครับ แต่เนี้ยนะครับ มันลงมาแล้วกราฟมันค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ มันก็เลยไปต่อได้นะครับเนี่ย มันลงมาเหมือนกันนะครับ แต่ลงมามันชนแนวรับนะครับ จุดนี้ที่มันเบรกแนวต้านขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันเบรกแนวต้านจุดนี้ขึ้นไป แล้วก็ลงชนแนวรับ ชนแนวรับมันโดนแรงซื้อดีดขึ้นไปต่อนะครับ อย่างเนี้ยไม้นี้ผมก็เลยแพ้ไปนะครับ ที่จริงมันก็มีเป็นกรอบของ sideway ชุดนี้อยู่นะครับ แต่นี้ลงมาแล้วมันติดแนวรับ แล้วก็มันมีการพักตัวอันนี้นะครับ มันก็เลยกราฟขึ้นไปต่อได้นะครับ คือมันไม่มีเทคนิคไหนที่จะ 100% เนี่ยเราก็ต้องควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ อย่าไปมั่นใจอะไร 100% ในจุดนั้นนะครับ นานๆที่จะเห็นผมเปิดออเดอร์ขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็เบรกแนวรับนี้ลงมานะครับเบรกแนวรับนี้ลงมา แล้วก็ลงมาชนแนวรับข้างล่าง นะครับ ลงมาชนแนวรับข้างล่างตัวนี้นะครับ ผมก็เลยเปิดขึ้นนะครับ คือเราดูทรงดูการวิ่งของกราฟประกอบในการเข้านะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นในกรอบของ sideway อยู่นะครับอันนี้นะครับ ขึ้นไปชนแนวต้านก็ โดนแรงขายดีดลงมานะครับ ลงมาชนแนวรับเนี่ยผมก็เลยเปิดขึ้น นะครับ เนี่ยก็คือมองในกรอบของ sideway อยู่นะครับ ผมก็เลยเปิดขึ้นไป เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นแนวต้านที่เรามองเห็นพวกนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นแนวต้าน เนี่ยยิ่งกราฟวิ่งในกรอบอย่างนี้ครับ ถ้าเห็นว่ามันวิ่งในกรอบของ sideway แบบนี้เนี่ยเราก็เล่นตามกรอบของ sideway เลยนะครับขึ้นไปชนแนวต้านเราก็เปิด sell ลงไปชนแนวรับเราก็เปิด buy ขึ้นไปนะครับ นอกจากว่าเราเห็นว่ามันวิ่งเป็นเทรนอย่างนี้เราก็ค่อยเล่นตามเทรนไปนะครับ จุดนี้นะครับก็มอง เปิด sell ลงมาเนี่ยเพราะกราฟมันวิ่งนะครับวิ่งเป็นเทรนลงมานะขึ้นไปติดแนวต้านอย่างนี้นะครับผมก็เลยเปิด sell ลงมานะครับ เรามองภาพรวมของกราฟประกอบไปด้วยนะครับ หลักๆก็คือ การมองกราฟนะครับ มองให้ออกว่ามันวิ่งแบบไหนอยู่ มันวิ่งเป็น sideway หรือว่าวิ่งเป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงอย่างนี้ครับ วิ่งเป็นเทรนลงมาอยู่นะครับ อย่างนี้ถ้ากราฟมันมี volume น้อยนะครับ อย่างนี้ผมจะเรียกว่าเป็นกราฟไหลนะครับ ถ้าเห็นเป็นกราฟไหลแบบนี้ เราก็เล่นตามเทรนมาเรื่อยๆนะครับ เล่นตามเทรนคอยหาจังหวะที่มันย่อขึ้นไปแล้วเราก็เปิด sell ลงมานะครับ ขาขึ้นก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเห็นว่ากราฟมันวิ่งไหลขึ้นไปนะ มันไต่ประมาณ 45 องศาประมาณนี้นะครับ เราก็คอยหาจังหวะที่กราฟมันย่อลงมาแล้วก็เปิด buy ขึ้นไปนะครับ ถ้าเห็นว่ามันวิ่ง เต็มจอวิ่งเป็น sideway อย่างเนี้ยนะครับ วิ่งเป็น sideway พวกนี้นะครับ เราก็ อาจจะเล่น ในกรอบของ sideway ไปนะครับ พยายามมองกราฟให้ออกนะว่ากราฟมันวิ่งแบบไหนนะครับ นะถ้าเห็นว่ากราฟมันวิ่งแบบนี้อยู่ เราก็ หาจังหวะในการเปิด sell ตามลงมาจะดีกว่าจะลดความเสี่ยงได้ดีกว่านะครับ เนี่ยก็เป็น time frame 5M เหมือนกันนะครับ time frame เล็กนะครับ เราก็เล่นแบบ กราฟไหลคือตามเทรนนะครับ ถ้ามันไหลขึ้นเราก็เล่นขึ้นหาจังหวะในการเปิดขึ้นนะครับ เห็นไหลลงก็เปิดลงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเรียนรู้แบบละเอียดก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ผมก็จะมีสอนทั้งกราฟเส้นและแท่งเทียนนะครับ สอนทั้งสองแบบนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ